สวัสดีครับผมมาเล่นแบบ KAT นะครับ ก่อนแรกเราก็ต้องเดินนะ เพราะว่าเกมนี้มีให้เดินเราก็ต้องเดิน เพราะว่ามันเป็นแบบแจ็คเป็นคาร์บอย ออกเดินทางขึ้นหน้าขึ้นดอย มาแล้วมาแล้วมาแล้ว พูดมากเดี๋ยวมันตาย ไปไปไปเราโดดดาวน์โหลดดาวน์โหลด มา จะเป็นผู้บริสุทธิ์หรือเปล่าไม่ใช่มั้งเอา โอ้โห ก็น่าจะผ่านตัวแล้วนะครับ เพราะว่า นั่นแหละนะ เอาอีกโอ้ผมตายอ่ะ โอ้ทุกคนครับ ผมนั่นแต่ไม่ไหวอะแหละนะ น่าจะไม่ไหวอ่ะเดี๋ยวมันฆ่าขนาดเนี้ย ตาย ฉัน แกฆ่าฉันฆ่าฉันให้ตายดีกว่า โอ้ผู้บริสุทธิ์แล้วเหรอครับเนี่ย ผมเบื่อกับการเล่นผู้บริสุทธิ์อีกแล้ว โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยอะไรอ่ะ ไม่รู้เหมือนกันนะอันนี้ ตอนนี้มันแบบ อุ้ยจะมีคนปะเนี่ย